สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าครอบครัวมีสุขนะครับ เด็กๆเห็นใครในรูปบ้าง
ได้
ใครอ่ะ ผู้ชาย ผู้หญิง เด็กชาย แล้วนี้ใคร
ปู่
ปู่โอเค ครอบครัวของฉันมีใครบ้างนะ บ้านของฉันมีใครบ้าง เด็กๆลองนับนิ้วมือดูซิว่า บ้านของเด็กๆมีสมาชิกในบ้านและมีใครบ้างนะ มีใครบ้าง
พี่
พี่
น้อง
น้อง
เบบี
เบบี
แม่
มีแม่
มี
ใครอีก มีพ่อ
พ่อ
มีคุณตา มีคุณยาย
มี
มีคุณปู่ มีคุณย่า มีบางบ้านก็อาจจะมีหลายคนนะครับ อยู่ด้วยกัน สมาชิกในบ้านนะครับ มีเยอะแยะมากเลยวันนี้ครูโต้จะพาเด็กๆนะครับ
ป้า
ร้องเพลงมีคุณป้าด้วย มีคุณน้าคุณอาด้วย เดี๋ยวให้เด็กๆนะครับ ร้องเพลงตามครูนะครับ เพลงมีชื่อว่าบ้านของฉันเด็กๆพูดตามครับ บ้านของฉัน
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 อยู่ด้วยกันมากหลาย
อยู่ด้วยกันมากหลาย
มีทั้งพ่อแม่
มีทั้งพ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
พี่และน้อง
พี่และน้อง
มากมาย
มากมาย
ทุกคนสุขสบาย
ทุกคนสุขสบาย
อยู่ในบ้านของเรา
อยู่ในบ้านของเรา
เดี๋ยวมาร้องเพลงตามคุณตัวนะครับ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายอยู่ในบ้านของเรา อีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่และน้องมากม ย ทุกคนสุขสบายอยู่ในบ้านของเรา เพลงนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเพลงบ้านของฉัน ซึ่งมีสมาชิกในบ้านก็มีทั้งพ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา พี่และก็น้อง มีทั้งพี่แล้วก็น้องนะครับ เต็มบ้านไปหมดเลยทุกคนสุขสบายอยู่ในบ้านของเรานะครับ มาดูคำศัพท์ในสัปดาห์นี้บ้างนะครับ คนนี้ใคร
แม่
แม่ แม่ภาษาอังกฤษว่าไงนะ
Mommy.
มามี่ก็ได้ อะไรอีกคำหนึ่งนะ mother
Mother.
เด็กออกเสียงพร้อมกันครับ mother
Mother.
แม่
แม่
คนต่อไป
พ่อ
พ่อ พ่อภาษาอังกฤษว่าไงนะ ว่าไงนะ father
Father.
เด็กออกเสียงพร้อมกันครับ father
Father.
พ่อ
มีคำว่า daddy ด้วยนะ
ดี daddy ด้วย daddy ก็พ่อเหมือนกันอันนี้อ่ะ sister
Sister.
พี่สาวหรือว่าน้องสาวก็ได้นะครับ ใช้เรียกแทน2อันเลยทั้ง sister เนี่ย sister เรียกพี่สาวก็ได้ เรียกน้องสาวก็ได้ อันนี้พี่ชายหรือว่าน้องชายก็คือ brother
Father.
brother
Father.
อีกอันหนึ่งอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ น้องเล็กๆ อะไรนะ baby
Baby.
เด็กเล็กนะครับ หรือว่าน้องเราก็จะเรียก baby นะครับ baby อันนี้คุณย่าหรือว่าคุณยายเราจะเรียกว่า grandmother
Grandmother.
คุณย่าหรือว่าคุณยายนะครับ คนนี้คุณปู่หรือว่าคุณตาก็เรียกเหมือนกันนะครับ เรียกว่า grandfather
Grandfather.
นี่คุณปู่หรือว่าคุณตานะครับ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกนะครับ เป็นคุณ
พ่อ
พ่อ ส่วนคุณตากับคุณยายก็มีลูกเป็นคุณแม่ คุณพ่อกับคุณแม่ก็มีลูกสาว มีลูกสาว มีลูกชายนะครับ เป็นเด็กๆนั่นเองนะครับ บางคนก็เป็นเด็กผู้หญิง บางคนก็เป็นเด็กผู้ชาย บางคนก็มีน้องเล็กๆนะครับ อยู่ในบ้าน ซึ่งเกิดมาจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับแผนผังครอบครัวกันนะครับ สัปดาห์นี้ วันนี้นะครับครูตัวมีการบ้านไปให้เด็กๆทำด้วยที่บ้านนะครับครูตัวมีกระดาษไปให้เด็กๆนะครับ2ชิ้นนะครับ มีกระดาษรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ระบายสีสีอะไรก็ได้นะครับ ที่เด็กๆชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบสีชมพู ก็ระบายสีชมพู บางคนอาจจะชอบสีฟ้าก็ระบายสีฟ้านะครับ เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบกันนะครับ ลงในใบกิจกรรมแบบนี้นะครับ มาดูซิว่าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปบ้านได้ยังไงนะ
พ่อเดี๋ยวหนูติดเทปมาให้เลย หนูติดเทปมาเลย ติดเทป
สีน้ำเงินนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับให้เป็นตัวบ้านแล้วก็สีแดงนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตัวก็จะเอามาใช้ให้เป็นหลังคาสีแดงนะครับ นี่พอได้บ้านแล้วนะครับก็ให้เด็กต่อเติมรูปภาพนะครับรูปวาด มีอะไรบ้าง
ประตู
ประตู
หน้าต่าง
หน้าต่าง รั้ว มีรั้วสองข้างเลย มี ชิงช้า มีต้นไม้ มีองค์ประกอบต่างๆนะครับแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนคำศัพท์ของเราสัปดาห์นี้นะครับคือคำนี้ครับคำว่าบ้านนะครับบ้านเป็นการเขียนตามรอยนะครับมีบอใบไม้มีสระอามีนอหนูแล้วก็มีไม้โทนะครับบ้าน นี่บ้านของเรา สัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังมีการบ้านนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับให้เด็กลากเส้นรูปวงกลมนะครับตามรอยแล้วก็ลากรูปใบไม้ไปหาบอใบไม้ลากตามรอย แล้วก็ลากปอปลาไปหารูปปลาด้านบนนะครับแล้วเด็กๆดูสิครับว่าเราจะได้เป็นตัวพยัญชนะไทยตัวอะไรนะครับเมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาส่งครูตั้วนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันวันอังคารนะครับ